สวัสดีครับ ปะกับผมแล้วนะครับหนุ่มเหนือแต้ๆครับผม วันนี้นะครับ วันแม่แห่งชาติเนาะสิบสอง สิงหาครับ กะ บ่มีหยังนะครับ อยากกินหมูกรอบวันนั้นทำหมูกรอบสูตรง้อแดดบ่ง้อแดดไปแล้วนะครับหมอรุนวันนี้เขาจะมา ทำจริงแล้วครับวันนั้นเป็นรอบรอบทดลองได้ผลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำนะครับ ได้หมูมา สองโลครึ่งนะครับ เป็นหมูสามจั้นเนาะสามจั้นแซ่บๆนะครับนี่ครับ นี่ครับสามจั้นหม้อนะครับ ต้องแก้สามจั้นนะครับถ้าบ่สามจั้น มันบ่ล้ำเนาะครับ สามจั้นแล้วก็ อ่า บ่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็คงหัวเนาะบ่มีหยังนักนะครับ เมนูมันก็คือวิธีการทำก็คือมันบ่ยากนะครับ ก็น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือนะครับ การทำก็เหมือนเดิมเนาะต้มด้านหนังสิบห้านาที ต้มด้านเนื้อแปดนาที แล้วก็ จิ้มนะครับ จิ้มหนังมันทั้งตัวเนาะ ทาเกลือ ทาน้ำส้มสายชู แล้วก็ ทาเกลือทิ้งไว้สิบนาที แช่ด้านหนังมันน่ะสิบห้านาทีนะครับ แล้วออกมาหั่นบังเนาะ แล้วก็ใส่เตามาโอบลมร้อน อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสามสิบนาที แล้วก็ต่อด้วยไฟสองร้อยองศาแปดถึงสิบนาที แล้วก็หั่นนะครับ อาจจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเจียวนะครับพริกมีเนาะพริกอยู่ในนี้ครับ พริกมีอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มเจียวนะครับว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ต้มหมูก่อนนะครับ ต้มหมูแล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับผมหมูนี่ล้างแล้วนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาหมูต้มนะครับ มันสองชิ้นมันใหญ่เนาะ ผมอาจจะเอาลงทีละชิ้นก่อนนะครับ ก็ต้มก็คือต้มด้านหนังสิบห้านาที แล้วก็ ต้มด้านเนื้อแปดนาทีเดี๋ยวผมมาใส่หนึ่งชิ้นก่อนนะครับ ต้มด้านหนังกันเนาะสิบห้านาทีโดยจะจับเวลาไว้นะครับ สิบห้านาทีเนี่ยครับ แค่จิ้มนี่กับบะเละบะเล่นแล้วครับดู <laughs> สองจิ้มนะครับจิ้มนี้ก่อน มันใส่สองอันทำผมหมดครับ ตรงด้านนี้โอ้อย่าเต็มหม้อแล้วครับ สิบห้านาทีครับ ต้มด้านหนังสิบห้านาที ผมก็จะ จับเวลานะครับ เหมือนเดิมเนาะเพื่อความชัวร์ความเป๊ะนะครับ ตั้งเวลาไว้แล้วครับนี่ครับ สิบห้านาทีกับนับถอยหลังเลยครับ จึ๊งนี่ครับมันก็ถอยหลังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวครบสิบห้านาที กับพริกแหมด้านเนื้อแปดนาทีนะครับ มาเจอกันนะครับ ครับตอนนี้เขาก็ต้มด้านหนังมาสิบห้านาทีนะครับเหลือแหมสักสองวิเนาะเหลือสามวิ กะจะ ได้นะครับ ได้เดี๋ยวผมก็จะพลิกนะครับพลิกตั้งเนื้อเนาะลงแหมแปดนะครับ เนี่ยเหมือนกันสองชิ้นนะครับ ก็คงบะทายพอแล้วครับเนาะเดี๋ยวก็จะเบรกพอตอนที่ว่าเขา จิ้มจิ้มหนังแล้วก็เดี๋ยวทาเกลือทำส้มไปทาเกลือนะครับเราไปดูขั้นตอนนั้นเลยนะครับอันนี้ได้เวลาแล้วผมจะพลิกแล้วก็ต้มให้แปดนาทีนะครับ ครับตอนนี้ผมก็พลิกมาด้านเนื้อเนาะต้มด้านเนื้อแหมแปดนาทีนะครับจับเวลาไว้เนาะ จับเวลาผมจะเริ่มแล้วนะครับแปดนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวรอมัน เนี่ยมันกันสองชิ้นเนาะมีสองชิ้นแล้วก็เดี๋ยวไปพอตอนอย่างชิ้นหนึ่งมาท้ายพอไปพอตอนดีกว่าผม อ่าซับแล้วก็ทานส้มสายชูท้ายเกิดเลยนะครับนี่ก็รอแล้วครับ ครับต่อไปนี่เขากะ นี่นะครับ เขากับต้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหนังสิบห้านาทีแล้วก็ด้านเนื้อแปดนาทีทั้งสองชิ้นนะครับ แล้วก็จิ้มนะครับก่อนหน้าเมื่อกี้ผมจิ้มไปนักแล้วครับผมจะจิ้มความกำเนาะจิ้มง่ายๆผมจิ้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมมาจับกล้องเพราะว่ามันจะใช้เวลาเนาะ จะจิ้มนะครับ จิ้มไปทั้งถั่วเลยนะครับ ใจซ่อมหรือใจอย่างก็ได้ใจซ่อมผมใจซ่อมนะครับ จิ้มไปผมจิ้มแบบก่อนหน้าผมจิ้มไปถั่วแล้วนะครับ จิ้มที่ไปเลยจิ้มจิ้มทุกอนูเลยครับ เนาะก่อนหน้าผม ก่อนก่อนหน้านะผมจิ้มไปแล้วนะครับต่อไปนะเงินขึ้นน้อยเนาะเดี๋ยวผมจะใส่นะครับต่อไปจะเป็นการทาเกลือน้ำส้มสายสายชูแล้วก็เกลือ ทิ้งไว้สิบนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาแจ่ด้านหนังหันสิบห้านาทีแล้วก็เอามาหั่นบ้างนะครับผมทาเกลือนะครับสองสองรอบนะ ทาเกลือไปเลยนะครับ เกลือทาไปเลยทาให้มันขุยๆเลยนะครับ ใช้เวลาน้อยเนาะเมนูเมนูนี้ต้องเนี่ยนะครับผมลุกตั้งแต่ แปดเจ็ดโมงแปดโมงกูแล้วครับเจ็ดหกเจ็ดโมงไปซื้อหมูซื้ออย่างไร ครับใส่เกลือนะครับใส่ไปเลยนะครับพยายามหนวดหนวดมันเข้าหนังเนาะเดี๋ยวมันจะได้จะได้กรอบๆครับ เมนูนี้ใส่ห้อนมาได้นะครับหนวดหนวดมันเข้าหนังเนาะ หนวดเข้าไปนะครับหนวดมันเข้าหนัง หนวดไปเลยนวดไปเลยให้มันเข้าหนังหน่อยนะครับทาทุกอนูเลย มันซึมนะครับเกลือให้มันซึมไปเลย จิ้มนี่จะงามนะครับหมู หดมันหดไปจะหนักนะครับหมู อืมไปนะครับ เหลือเพชรต่อไปผมจะไปแจ้งน้ำส้มสายชูครับ อันนี้เหลือน้อยเนาะใส่ก่อนแล้วก็ขวดใหม่ซื้อมาละ ใส่ขวดน้อยๆนี้ก่อนนะครับ น้ำส้มสายชู ทาเข้าไปใส่เข้าไปนะครับใส่ไปเลยให้มันตกไปอยู่ก้นหม้อท้องแจ่อยู่นะครับใส่ไปเลย น้ำส้มแจ่ไว้แจ่ใส่ไว้อ่า ตอนนี้ก็ใส่ไปเลยหมดก็แก้ใหม่แก้ขวดใหม่นะครับ หมดแล้วขออนุญาตไว้นี้ก่อน แล้วก็แกะขวดใหม่นะครับ แกะขวดใหม่เลยนะครับ โอเคขวดใหม่ใส่เข้าไป ส้มสายชูมันต้องถึงนะครับอย่าไปขี้จี้นะขี้จี้บ่ถึงเด้อบ่กรอบเด้อ ครับใส่เข้าไป ใส่ส้มสายชูใส่เข้าไปนะครับเราเพื่อไปแจกเลยเนาะโอเค อืม ต่อไปก็จะใส่เกลือหำรอบนะครับใส่เกลือหำรอบเนาะ เกลือหำรอบนึ่ง ใส่ไปเลยนี่แค่นี้เน้นเน้นนวดเข้าเข้าเข้าหนังนะครับที่เขาซับไปเดี๋ยวเขาแต่งไว้เนาะ เน้นมันเข้าหนังนะครับ เน้นเข้าไปเน้นเข้าไปนะครับ เน้นเข้าไปครับใส่เข้าไปนวดเข้าไปนะ นวดเข้าไปนวดเข้าไปครับ นวดเข้าไปเลยครับ นวดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ต่อไปเนี่ยผมจะหั่นด้านหนังเจน้ำส้มสายชูนะแล้วก็แช่ไว้สิบห้านาทีครับ ก่อนแล้วมันได้สิบห้านาทีก็มาหั่นบ้างนะครับจะหั่นตั้งหนังเข้าเนาะ แช่ไว้เลยแช่ไว้เลยนะครับแช่ไว้น้ำส้มสายชูที่เราใส่ทานเนี่ยครับแช่ไว้เลย แช่ไว้เลยสิบห้านาทีนะครับ กดกดเข้าไปให้มันซึมเข้าไปครับสิบห้านาทีล้างมือก่อน ครับแช่ไว้ที่สิบห้านาทีแล้วผมจะจับเวลาเบิกบัตรไทยพอหน่อยผมจับเวลาเนาะก็เดี๋ยวครบสิบห้านาทีมาแป้กันกันครับ ครับต่อไปผมแช่ไว้แล้วเนาะอันสิบห้านาทีแล้วครับตั้งหนังลงแล้วครับตะกี้จะหั่นบ้างแล้วลืมท้ายครับก็เลยมันหั่นลงจะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาหั่นบ้างแล้วก็เอาใส่หม้ออบลมร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสามสิบนาทีมาหั่นบ้างนะครับ หั่นบ้างก็เอาพอดีกำพอดีกินนะครับ ผมขออนุญาตใส่ในนี้ก็ได้มันจะได้เลิกเลิกทีเดียวเลยเนาะ ใส่ในนี้เลิกก็เลิกทีเดียวไปเลย ไม่ต้องไปเลิกข้างนอกนะครับ หั่นบ้างก็ต่อที่เราพอกินไปซับไปนอกเนาะหั่นหั่นลึกๆไปเลยนะครับลึกถึงจีนไปเลย ครับหั่นลึกไปเลย ผมจะเอาพอดีคำเนาะ พอดีคำพอดีคำลึกๆหน่อยนะครับ ถึงจีนไปเลย ความสุกมันจะได้เข้าถือตัวถึงเนาะ ครับอีกแผ่นรอบนึง มันติดหนังหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับหั่นบางเนาะ นี่เสร็จก็อันนี้ลง หาจานใส่ดีกว่า ขออยากหากระมังแป๊บนึงไปน้อง ใส่กระมังก็ได้ครับ ใส่กระมังเข้าไปเดี๋ยวเราจะหั่นตรงนี้ขึ้นนะครับ นี่ก็หั่นบ้างเหมือนเดิมครับพอดีคำเนาะ บ่เล็กบ่ใหญ่นะครับลึกๆหน่อย ใส่เข้าไป ใจเย็นนะเมนูนี้ครับใจห้อนนี่จบเลย มาถ้าไปต่อกันเนาะถ้าเป็นขายหมูกรอบทำไมว่ามันแป้งนะครับ วิธีการทำมันทำยากครับ ไว้ได้เนาะ ครับอันนี้เป็นน้อยหนึ่ง ครับประมาณนี้นะครับ เนาะหั่นบ้างกับประมาณนี้หั่นหูหั่นก็ ครับประมาณนี้นะหั่นบ้างนะเอาพอดีกำพอดีกินเนาะเดี๋ยวเราก็ไปใส่หม้ออบลมร้อนกันครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหมูเฮาเนาะหั่นปังแล้วนะครับ ผมก็มาใส่หม้ออบลมร้อนด้านล่างมันไม่ต้องตกใจเนาะเป็นน้ำมันอันที่เก่ามันนะครับไม่ต้องซีเรียสเนาะ ต่อไปผมก็ตั้งอุณหภูมินะครับ ตั้งอุณหภูมิอัน ปิดฝาเลยนะครับหันแล้วเนาะ ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ร้อยแปดสิบองศาเนาะมันโฟกัสหน่อย ร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็มา ใจเย็นนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาน้อยนะครับหมุนเลยสามสิบนาทีนะครับ ประมาณนะประมาณนี้นะครับสามสิบนาทีครับผมจะกดนี่ลงแล้วก็ไปมาทำงานนะครับเอามาพอกันตอนมัน สามสิบนาทีแรกเป็นจะได้นะครับกดลงนะครับอ่ามันก็ทำงานนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรอบแรกนะครับร้อยแปดสิบองศาสามสิบนาทีนะครับ เป็นการไล่มันไล่อย่าง ต่อไปเราจะใช้อุณหภูมิ สองร้อยองศานะครับสองร้อยองศาเนาะ เวลาประมาณสิบถึง สิบแปดถึงสิบนาทีนะครับ ผมใจสิบนาทีเลยนะครับสองร้อยองศาเนาะปิดฝาเลยนะครับ อันนี้รอบแรกใช้ไปตะกี้นี่นะครับ ขออนุญาตเด้อ ยกฝามานะครับ ระวังนะครับหม้ออบลมร้อนนี่ สายไฟปลั๊กไฟนี่ต้องห่างๆจากหม้อหน่อยเนาะอืมอย่าเพิ่งใกล้นะครับ ครับ ครับ ผมใจประมาณสองร้อยองศาเนาะ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ ประมาณสิบนาทีเนาะอ่าสิบนาทีใส่ไปเลย แล้วก็ปล่อยมันรันต่อเลยนะครับ อ่าครับสองร้อยองศาสิบนาที ก็เดี๋ยวมาพอกันตอนสุกนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของหมูกรอบเฮานะครับ โอ้โหก็ใช้เวลาเนี่ยพี่น้อง ตั้งแต่เจ้าแล้วนะครับหกโมงใช้เวลาน้อยแต่ก็สมกับคุ้มค่ากับความรอคอยครับ ผมเนี่ยน้ำจิ้ม ซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับผักมีบะทั่ว บะแตงหอมป้อมผักจีนะครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันเหมาะขนาดพี่น้องโอ้โหกรอบดีขนาดครับ สุดยอดครับ หาในป้าครับ ลองพอนะครับ หมูกรอบวันแม่เนาะสูตรบ่าง้อแดดนะครับ มาครับมาครับ กินด้วยกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวเนอร์ครับผม